เอาอีกแล้วพี่น้อง สวัสดีด้วยจ้าพี่น้องชาวเรียว มันมีอย่างไรทุกคน หาปลามาได้ หาปลามาได้ก็เฮ็ดปลาแดกจ้าหมักไว้แล้ว เป็นอาทิตย์แล้วจ้ะ หมักเกลือไว้เป็นอาทิตย์แล้วก็ มาคนคนคนใส่ห้ำเนาะทุกคน เฮ็ดปลาร้าไว้ขาย พี่น้องชาวเรียวสนใจก็สั่งได้เด้อจ้ะเด้อ ตั้งออเดอร์ไว้ มีปลาสร้อยกับปลากระดีจ้ะ ใครสนใจก็ทักนะคะ ห้ำห้ำทั้งนี้จะออกสีแดงๆนะจ๊ะทุกคน เพราะว่าเขาเจ้ามีหลายโตใส่กันนะ ว่าจะเป็นสร้างข้าวโพด มันก็ออกมาสีแดงๆนวลๆหอมๆเอาไปตำปลาร้าตอนเนาะจ้า